อะไรที่นึกออกเพื่อความงามทำได้หมด หัวจดเท้าทำได้หมด
ทำได้หมด
ปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนเป็นโรงพยาบาล เทคนิค เอฟ อาร์ ที คือ หนึ่ง แผลสั้น สอง คือเลือดออกน้อย แต่ก่อนเราจะเห็นว่าแผลเสริมหน้าอกแผลอยู่ประมาณ
ครับ
สี่ เซน แต่เราสามารถที่จะพัฒนาขนาดของแผลให้มันเล็กลงไปจนถึงประมาณไม่เกิน สอง เซนได้
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดออกน้อย ความชอกช้ำ ความระบมมันจะน้อย แล้วคนไข้จะเจ็บน้อย ปกติการเสริมพวกนี้มันต้องมีการเซาะเข้าไปไงพี่ก้องการใช้เครื่องมือคว้านอยู่เนี่ยเราเป็นการใช้เลเซอร์เปิด
ครับ
เปิดเนื้อเยื่อเข้าไปทีละชั้น เหมือนมีดแล่ปลาซูชิบางๆ
อันนี้ไม่ใช่เทคโนโลยีเดียว มี โฟร์ เค
การดึงหน้าสมัยก่อนคือแผลใหญ่ๆ กรีดเยอะๆ แล้วดึงด้วยมือ แต่ทุกวันนี้เนี่ยแผลเราเล็กลง เราก็ต้องมีอุปกรณ์ใช้กล้องเล็กๆ เหมือนนิ้วเท่านี้ เราก็สอดเข้าไปบริเวณหน้าผากคนไข้ ถ่ายเอารูปภาพข้างในของของใบหน้าคนไข้ขึ้นมาฉายบนจอ โฟร์ เค ชุดกล้องของเราหมอคิดว่าน่าจะเป็นชุดกล้องที่ทันสมัยที่สุดในในโรงพยาบาลสเกลเดียวกัน เพราะว่าเป็นกล้องที่ชัดมาก ระดับที่ว่าเห็นพวกเนื้อเยื่อเส้นประสาทต่างๆ เห็นได้ชัดเจน สำคัญมากในการผ่าตัด ลดความเสี่ยงที่จะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทได้ได้ได้มากขึ้น ปลอดภัยมากกว่าเดิม
เทรนด์มันเป็นไงเวลาที่จะทำหน้า
ตาตอนนี้เน้นตากลมโต แต่ไม่ได้เน้นชั้นตาใหญ่ ชั้นตาต้องเล็ก แต่ตาดำต้องกลม นอกจากกรีดตาแล้วเราต้องทำชั้นลึกด้วย ต้องมีการเย็บกล้ามเนื้อตา เปลือกตาให้มันเปิดโตขึ้นน่ะ เราไม่ได้ทำแต่หนังข้างนอกละ จมูกเน้นปลายต้องพุ่งในระดับที่มันรับกับสันจมูก รับกับคาง รับกับหน้าผาก เราจะไม่ได้เป็นการเอาซิลิโคนไปครอบ แต่ถ้าเป็นทำแบบเทคนิค
ฮะ
open เนี่ยนะฮะ มันจะเหมือนกับโด่งจากท้องพ่อท้องแม่ เน้นธรรมชาติ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับ วันนี้ครับวันนี้เพื่อตอบรับครับในยุคที่ความมั่นใจมีผลต่อความสำเร็จของชีวิตประกอบกับโซเชียลมีเดียที่มีหลากหลายแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นความมั่นใจต่างๆ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับ เราพามาที่นี่ครับโรงพยาบาลศัลยกรรมความงามที่ใหม่ที่สุดของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยครับ มาดูกันว่าที่นี่ทำอะไรได้บ้าง ความปลอดภัยเป็นขนาดไหน แตกต่างจากคลินิกอย่างไรกับ IDL Hospital ครับคุณหมออ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับ
อ่านี่คุณหมออ้นนะครับเจ้าของโรงพยาบาล
ครับ สวัสดีครับ
ศัลยกรรมที่ใหม่ที่สุดของกรุงเทพและประเทศไทยตอนนี้
กอง ใช่ประมาณสองเดือน
ใหม่ล่าสุดคือ สอง เดือน
<laughs> สองเดือนแต่ว่าจริงๆเราอยู่ในวงการมานานแล้วสิบสี่ปี
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีคือผมเปิดคลินิกมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับ
เรียนถามคุณหมอ
อืมอืม
จริง ๆ แล้วโรงพยาบาลความงาม
ใช่ ครับ
กับคลินิกความงาม
อืม
ต่างกันยังไงครับ
ตามกฎหมายเนี่ยสถานพยาบาลเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสอง สองแบบใหญ่ๆ คือแบบที่ไม่รับคนไข้ไว้ค้างคืน ก็คือคลินิกกับอีกอย่างหนึ่งคือรับคนไข้ที่ไว้ค้างคืนก็คือเนี่ยโรงพยาบาล
ครับ
เพราะงั้นการที่เรารับคนไข้ไว้ค้างคืนได้ เราก็สามารถที่จะทำหัตถการใหญ่ได้ เช่นหัตถการที่ดมยาสลบ
อ๋อ
ตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาคือถ้า รับคนไข้ไว้ค้างคืนไม่ได้เนี่ยห้ามผ่าตัดใหญ่นะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าถือว่าสถานที่ไม่พร้อมแต่ถ้าคุณอยากจะผ่าตัดใหญ่คุณต้องสร้างโรงพยาบาล
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขามากันที่เนี่ยเขามาทำอะไรกันบ้างคุณหมอ
อืม อืม หลักๆเลยคือเป็นศัลยกรรมศัลยกรรมเลยเพราะว่าผมเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งแต่เนื่องจากว่างานของการศัลยกรรมเสริมสวยเนี่ยเช่นพวกยกกระชับหน้าโดยใช้เครื่องต่างๆฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์ดริปวิตามินอืม
ครับ อ่ะ ครับ อะไรที่นึกออกเพื่อความงาม
มาได้เลย
ที่นี่ทำได้หมด
ใช่
ภายใต้ชื่อว่า
ไอ ดี แอล
ไอ ดีแอล Hospital IDL ย่อมาจากอะไร
Hospital ใช่ ใช่ มาจากคำว่า Idol
ครับ
Idol คือทำให้ตัวคุณเป็นไอดอลไง
อ่าที่บอกว่าทำได้หมดเลยเนี่ยเอาแบบ
อืม
basic ก่อนอย่างอายุน้อยๆอย่างผมเนี่ยเอาแบบน้อยๆนะ
อ่า อายุอายุน้อยอยากแรกเลยผู้ชายเนี่ยนะต้องการใบหน้าที่มี
เออ
jawline ชัดใบหน้าต้องได้รูปหน้าไม่ย้วย
เออ
ส่วนใหญ่เขาจะมาทำ Ulthera กัน
อัลเทอร่า
Ulthera Thermage พวกนี้
อ๋อ
พวกที่เป็นเครื่องยกกระชับหน้า
ครับอ่ะ step ต่อไป
ถ้า Ulthera ยังเอาไม่อยู่อีกก็ก็ต้องไปผ่าแล้วฮะ
นะฮะ อ่ะผ่าผ่าผ่าอะไรดี
ดึงหน้าเลยผู้ชายใช่
ดึงหน้า กลัวกลายเป็นแบบว่า หน้ากลัวตา
ไม่เราไม่ดึงแบบนั้น
ตาเป็นแบบไอ้เนี่ย่ตาตาปลอมๆอ่ะ
อานี่คือ นี่คือสิ่งที่คนกลัวไง
เออ
ดึงหน้ามันมีหลายเทคนิคแต่ตอนนี้เทคนิคสมัยใหม่เนี่ยเราดึงชั้นลึกการที่เราดึงหน้าชั้นลึกเดี๋ยวมันทำให้ผลที่ได้นะมันธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติไม่ได้แปลว่าไม่ตึงนะแต่ธรรมชาติแปลว่าอยู่ๆคุณดูเด็กลงอ่ะไอ้รูปตารูปปากคุณเนี่ยมันจะไม่โดนดึงจนเบี้ยวไปขนาด
ฮะ เพิ่มขนาดน้องชาย
ได้เส้นรอบวงความยาว
เส้นรอบวงแปลงเพศทำได้ไหม
แน่นอนเพราะว่าเมืองไทยเรานี่เอาจริงเรื่องแปลงเพศเนี่ยนะเป็น ผมว่าติดอันดับโลกทั่วโลกบินมาทำ
ครับ
เพราะว่ามีชื่อเสียงเรื่องแปลงเพศมากเรื่องของการแปลงเพศไม่ได้ไม่ได้แปลว่าการตัดเฉยๆนะ
อืม
คือเราต้องมีการตกแต่งให้เหมือนกับลักษณะของเพศหญิงจริงๆถึงขั้นที่ว่าสามารถทำให้สำเร็จได้เหมือนผู้หญิงจริงๆได้
ก็ชื่อเขาบอกว่า ไอ ดี แอลเอ่อศูนย์ศัลยกรรมความงาม
อืม ใช่ใช่
หัวจดเท้า
ครับ
ทำได้หมด
ทำได้หมด
ปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนเป็นโรงพยาบาล ตรงนี้เนี่ยเอาจริงเราไม่ได้มีแค่เรื่องฉีดผิวขาวนะมันไม่ได้มีแค่นั้นคำว่า anti aging คือทำให้คุณดู
อ๋อ
แก่ช้าลงแก่ช้าลงไม่พอถึงจะแก่ก็แก่แบบมีคุณภาพสุขภาพแข็งแรงด้วย
อ่ะ ครับ ในศาสตร์ของ anti-aging ของที่นี่ทำอะไรให้เราได้บ้าง
ใช่ เอาภายนอกก่อนโบท็อกฟิลเลอร์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วใครหน้าเหี่ยวหน้าย่นพวกวิตามินต่างๆวิตามินฉีดเข้าไปทำให้ผิวใสผิวเด้งอย่างที่สองคือ
ครับ
customize วิตามินความหมายของหมอคือเรื่องของ supplement ที่มันดูแลข้างในทีนี้คือบางคนบอกว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าหน้าเขาจะต้องตึงอะไรขนาดนั้นแต่เขาขอแข็งแรง
อืม
เราสามารถที่จะตรวจได้ว่าคนไข้ขาดวิตามินอะไรคนไข้มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคประจำตัวอะไรบ้างเราสามารถที่จะจัดหาวิตามินที่เหมาะกับคนไข้นั้นๆเพื่อเสริมสิ่งที่เขาขาดทำให้ร่างกายที่ทรุดโทรมข้างในเนี่ยมันดีขึ้น
ฮะ
อ่าอันนี้คือ customize วิตามิน
หรูหราหวานนะเนี่ยนี่
นี่คือบัลลังก์ สำหรับคนที่มาดริปวิตามินมาถึงก็เดี๋ยวก็จะมีคุณพยาบาลสวยๆเนี่ยฮะมาดริป
ครับฮะ
วิตามินให้
อ๋อ
ใครต้องการความเป็นส่วนตัวก็ปิดม่าน
ครับ
นะครับทีนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องของทรีทเมนต์พูดง่ายๆคือพวกทรีทเมนต์ทำหน้าต่างๆนวดหน้าแล้วก็จะมีคอร์สต่างๆอันนี้ห้องห้อง
ครับ
วี ไอ พี สำหรับคนไข้ที่ที่จะมาทำพวกกระชับหน้าอันนี้ที่เห็นตรงนั้นคือเครื่องยกกระชับนะฮะ
ครับ
เครื่องยกกระชับพวก Thermage พวก Ulthera เราจะมาทำที่ห้องนี้ทั้งหมด
และนี่คือสิ่งที่คลินิกไม่มี
อันนี้ห้องเอ็กซเรย์ปกติเวลาจะตรวจร่างกายคนไข้ก่อนที่จะผ่าตัดใหญ่ต้องมีการตรวจละเอียด
อ๋อ ครับ ครับ
นอกจากเจาะเลือดแล้วก็ต้องมีการตรวจเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ใบหน้าพวกนี้
ครับ
แล้วก็มีการสั่งเครื่องเอ็กซเรย์ระดับของโรงพยาบาลมาไว้ใน ไอ ดี แอล ด้วยเลย
ครับ ปกติแล้วเนี่ยแล้วคลินิกทั่วไปถ้าเขาไม่มีเครื่องนี้เขาทำไงคุณหมอ
อ่าอ่า ก็ต้องไปสั่งตรวจที่ข้างนอกไปตรวจเองตามโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าต้องไปตามคลินิกแลบเขาเรียกไปตรวจแล้วก็เอาเข้ามาก็บางทีก็ยุ่งยากใช่
ครับ และเอ็กซเรย์เนี่ยมันสำคัญต่อการทำงานของเรายังไงคุณหมอ
การที่เราจะดมยาสลบคนไข้เนี่ยเราต้องให้วิสัญญีแพทย์เขามีข้อมูลคนไข้ให้เรียบร้อยก่อนก็คือผลเลือดที่สำคัญคือปอดปอดคนไข้ต้องดีหัวใจคือการเอ็กซเรย์ทรวงอกเนี่ยเราสามารถดูเบื้องต้นได้ทั้งสุขภาพปอดแล้วก็สุขภาพหัวใจถ้าไม่มีข้อมูลของเอ็กซเรย์ตรงนี้เราไม่รู้ว่าเขามีโรคอะไรซ่อนอยู่ไหมเราไปดมยาสลบผ่าตัดใหญ่มันก็อันตรายได้
ครับ อ๋ออันนี้คือทุกอย่างคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นที่ตั้ง
อืม ใช่ใช่
และนี่คือชั้นสอง
ชั้นสองศูนย์ศัลยกรรมที่นี่เรามีทีมศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยทั้งหมดห้าคนก็จะเวียนกันเข้ามานะครับแล้วก็มีหมอด้วยนะพอตรวจเสร็จก็นี่เลยฮะอันนี้คือห้องผ่าตัดเขาก็จะเข็นเตียงเข้าไปก็เตรียมตัวให้ผ่าตัดได้เลย
ครับ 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 มาตรฐาน
อืม
ของห้องผ่าตัดที่คำนึงถึงความปลอดภัยอย่างโรงพยาบาล
นะ โอเค
ไอ ดี แอล เนี่ย
โอเค
ต้องมีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยคือประตูเนี่ยต้องซีลไม่ไม่เป็นประตูปกติ
อืม
ทุกอย่างมันต้องตัดขาดจากโลกภายนอก
ครับ
เพื่อให้อากาศเพื่อให้สภาพแวดล้อมข้างในเนี่ยมันเข้าไปข้างในน้อยที่สุดมันต้องมี transfer area คั่นอยู่ตรงกลาง
ครับ
เปิดประตูเข้าไปนี่ไม่ใช่เป็นห้องผ่าเลยนะฮะ
อืม
มันต้องเป็นโซนตรงกลางก่อนโซนพักก่อน
อ่ะ เพื่อให้มันปลอดเชื้อ
ปลอดเชื้อแล้วก็มีประตูชั้นในอีกทีนึงเพื่อเปิดเข้าไป
ครับ ครับ
พอเข้าไปข้างในเสร็จก็จะมีห้องผ่าตัดซอยย่อยเข้าไปอีกเป็นห้องผ่าตัดใหญ่ที่สามารถดมยาได้ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดห้องก็เป็นห้องปลอดเชื้อทั้งหมด
เวลาที่ไม่ได้ทำในห้องปลอดเชื้อเนี่ย
อืม
สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนไข้คืออะไรครับ
แน่นอน แน่นอนอย่างแรกคือเรื่องความไม่สะอาดถ้าความไม่สะอาดก็คือเรื่องติดเชื้อใช่ไหมฮะ
ครับ
อากาศสามารถเข้าออกเหมือนห้องปกติได้อันนี้ไม่ควรละห้องผ่าตัดที่ถูกต้องตามหลัก ไอ เอส โอ เนี่ยคือต้องมีการหมุนเวียนอากาศต้องมีการถ่ายอากาศจากข้างในห้องเนี่ยถ่ายทิ้งออกมาข้างนอกเป็นระยะทุกครึ่งชั่วโมงทุกหนึ่งชั่วโมง
ครับ
เพราะฉะนั้นอากาศที่มันอยู่ในห้องผ่าตัดต้องเป็นอากาศที่ใหม่ตลอดเวลาอย่างแรกอย่างที่สองคือพวกระบบ Laminar Airflow Laminar Airflow คือมีการสร้างเป็นเหมือนกับเกราะลมเขาจะพ่นลงมาจากตรงเพดาน
อืม
พ่นลงมาตรงบริเวณเตียงที่หมอผ่าตัดเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคมันเข้าไปได้
และตรงนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ จะได้คุยว่าตอนนี้เทรนด์ในการทำศัลยกรรมเป็นยังไงถ้าจะทำถ้าจะทำตอนนี้เทรนด์เทรนด์มันเป็นไงเวลาที่จะทำหน้า
โอเค ครับ เน้นธรรมชาติ
เน้นธรรมชาติ
ตอนนี้ทุกคนเน้นธรรมชาติ ตอนตอนห้าปีที่แล้วเนี่ยนะคือคือเน้นให้ทำให้รู้ทำจมูกต้องแหลมแหลมโด่งๆ
เออ เออ ครับ
ห้าปีเองนะ แต่พอมาเนี่ยมาช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนกลับมาบอกว่าทำยังไงได้ให้ดูธรรมชาติที่สุด แต่เอาสวยขึ้นด้วยนะ
เออ
สวยขึ้นและธรรมชาติด้วยอะไรประมาณนี้
เทรนด์เป็นยังไงครับ ถ้าจะเลือกทำตากับ ไอ ดี แอล
ตาตอนนี้เน้นตากลมโต แต่ไม่ได้เน้นชั้นตาใหญ่
ครับ
อันนี้อันนี้แต่ก่อนเนี่ยเวลาคนมากรีดตาสองชั้นเนี่ยนะเน้นชั้นตาใหญ่ๆ แต่ตาตาดำข้างในเนี่ยที่เป็นกลมๆเนี่ยไม่ต้องโตก็ได้
ครับ
เพื่อเอาไปให้มันแต่งหน้าง่ายอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้ชั้นตาต้องเล็ก
ฮะ
แต่ตาดำต้องกลม
อ้าวแล้วทำไงให้มันตาดำคมอะ
นอกจากกรีดตาแล้วยังต้องทำชั้นลึกด้วย ต้องมีการเย็บกล้ามเนื้อตา คือเย็บเปลือกตาให้มันเปิดโตขึ้นน่ะ
ครับ
เราไม่ได้ทำแต่หนังข้างนอกละทุกวันเนี่ย
ตอนนี้เอาเอาเข้าเรื่องตัวเองเลย
อ่า
ตาไม่เท่ากันนะคุณหมอ
ใช่ เนี่ยอย่างดูของพี่ก้องเนี่ย
ตาไม่เท่า
เนี่ยพี่ก้องเป็นคนชั้นตาใหญ่
ตา
ชั้นตาใหญ่เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
เพราะว่าพี่ก้องเริ่มที่จะมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงครับ
เออ
กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันดูง่ายๆว่าพี่ก้องเหมือนคนตาปลือ
เออ
ใช่ไหม ตาปลือเพราะว่ากล้ามเนื้อเปลือกตาพี่ก้องตรงนี้มันตกลงมาบังอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่ถ้าทำไงให้พี่ก้องดูสดใสขึ้นนะ พี่ก้องดูดูกระจกนะการทำตรงนี้กล้ามเนื้อตาจะเปิดตาดำตรงนี้เห็นไหม
อืม
ตาดำด้านขวาพี่ก้องเปิดโตขึ้น แล้วจะดูแบบสดใสขึ้น
โอ้ยตาแล้วจมูกจมูก
จมูกเน้นความสัดส่วนของจมูกที่มันรับกันกับใบหน้าทั้งหมด แต่ก่อนจะอย่างที่บอกทำไงก็ได้ให้จมูกมันโด่งที่สุด ให้มันตะโกนออกมาให้ได้มากที่สุด แต่บางทีทำโด่งไปมันไม่เข้ากับหน้า
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เขาเน้นว่าปลายต้องพุ่งในระดับที่มันรับกับสันจมูก รับกับคาง รับกับหน้าผาก
ครับ
อะไรประมาณนี้
เทคนิคอะไรบ้าง open
ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เขาทำ open กันหมดแล้ว open คือการเปิดจมูกต้องดมยาสลบซะเป็นส่วนใหญ่ เปิดจมูกเพื่อทำเข้าไปปรับโครงสร้างข้างในจากคนจมูกสั้นให้ยาวขึ้นจริงๆจากโครงสร้าง
ครับ
เราจะไม่ได้เป็นการเอาซิลิโคนไปครอบ เอาไปดันผิวหนังให้มันดันขึ้นมาละ
อืม
ผลที่ได้มันดูไม่ธรรมชาติ
ครับ
และมันจะดูเป็นแท่งๆ แต่ถ้าเป็นทำแบบเทคนิค
ฮะ
open เนี่ยนะฮะ มันจะเหมือนกับเราโด่งขึ้นมาจริงๆ โด่งจากท้องพ่อท้องแม่ อะไรประมาณนั้นน่ะ
<laughs> ฮะอันนี้คือสาวสาวๆและผู้ชายอ่ะหล่อๆเขาจมูกทรงไหนครับ
ครับ ส่วนใหญ่ผู้ชายความ slope ความหวานของจมูกจะน้อยกว่าผู้หญิง สันจมูกต้องตรงๆนิดนึง แมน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 
อืม เออ
จะมีความโด่งของหัวตาตรงนี้ที่มันมากกว่าผู้หญิง ผู้หญิงตรงนี้จะโด่งมากไม่ได้ไม่งั้นน่าจะดูดูดุดูแก่ แต่ถ้าผู้ชายเนี่ยตรงนี้ต้องโด่งขึ้นมานิดนึง
อืม
แล้วก็ต้องเป็นเสมอกันเป็นทั้งปลายทั้งสันต้องระดับเดียวกัน
เวลามาที่ ไอ ดี แอล เนี่ยกับเวลาไปเกาหลีจะแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรครับ
อืม เอาจริงเรื่องเทคนิคต่างๆเราเรียนจากหนังสือเล่มเดียวกัน ทุกที่มีทั้งดีไม่ดีหมด ทุกที่มีงานที่ตัวเองถนัดและไม่ถนัดหมด
เออ
บางอย่างเราทำได้ดีกว่าเกาหลี บางอย่างเกาหลีทำดีกว่าไทย อันนี้ต้องยอมรับให้เราศึกษากันให้ดีว่าตรงไหนที่เราไม่ต้องไปต่างประเทศก็ได้
เออ
เราจะไปเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินทำไม เสียเงินค่าคอมมิชชั่นให้เอเจนต์เพิ่มทำไม ทั้งที่ราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้น เราจะไปเสี่ยงกับการมีปัญหาแล้วเราต้องตีตั๋วบินไปบินกลับไปให้คุณหมอตรวจแป๊บเดียวทำไม
เออ
ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมา ในเรื่องของ body contouring ทั้งหลายเนี่ย หน้าอกดูดไขมัน กระชับสัดส่วนตัดหนังหน้าท้อง หมอเชื่อว่าบ้านเราทำได้ดีกว่า
ครับ
ลิฟต์นี่ต้องเป็นขนาดที่เข็นเตียงคนไข้ออกมาจากห้องผ่าตัด ต้องไม่ให้คนไข้ต้องมาเดินเองอ่ะ นึกออกไหมเจ็บๆอยู่นะจะไปให้เขาลุกขึ้นมาเดินเองมันไม่ได้
เออ มีห้องกี่ห้องครับ
นี่คือห้อง ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้อง ห้องพัก สิบเอ็ด ห้องเราสามารถที่จะรองรับคนไข้ศัลยกรรมที่มีการดมยาสลบ หรือคนไข้ที่ต้องการนอนพักหลังศัลยกรรม
ฮะ
ยกตัวอย่างห้องนี้
โอ้โห
ยัง <laughs> ก็เป็นห้องห้องพักของคนไข้เอ่อ
ครับ
nurse call คือเวลาที่มีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
คนไข้ปวดมากอยากขอยา
ครับ ฮะ
ให้คนไข้กดปุ่มตรงนี้ พยาบาลที่อยู่เคาน์เตอร์ข้างนอกก็จะวิ่งเข้ามาเลย รีบวิ่งเข้ามาทันทีนะครับอันนี้คือลักษณะโรงพยาบาล
ครับ ฮะ
แล้วก็จะมีพวกของอำนวยความสะดวกทีวีไมโครเวฟตู้เย็น เพราะว่าอันนี้เราสามารถที่ให้ญาติมานอนเฝ้าได้
ครับ
มีห้องน้ำในตัว แล้วตอนเช้าก็จะมีคุณหมอที่ผ่าตัดเข้ามาเยี่ยม
ครับ
มีพยาบาลเฝ้าตลอด
ปก ปกติเนี่ยทำหน้าอกต้องนอนค้างกี่คืน ควรจะ
ยุคใหม่เนี่ยมันจะไม่เจ็บมาก
เออ
มันจะตึงๆแค่วันสองวันแรก ถ้าคนปกติที่ไม่ได้เซนซิทีฟมาก หมอว่าหนึ่งวันพอหนึ่งคืนอ่ะอ่า
หนึ่งวันพอนอนหนึ่ง แต่สำคัญที่สุดที่เขาเขาลือกัน
อืม
ในโลกโซเชียลในหลายที่เขาบอกว่ามา
อืม
ไอ ดี แอล เนี่ยมีเทคโนโลยีทำให้บอกว่าทุกๆอย่างเช่นหน้าอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยแผลเล็ก
ใช่
เลือดไม่ไหล
ใช่
มันคืออะไรคุณหมอ
อ่ามันเป็นเทคนิคที่ทางทีมเราค่อยๆพัฒนาตอนที่เราเป็นคลินิก
ครับ
แต่ก่อนเราจะเห็นว่าแผลแผลเสริมหน้าอกเนี่ยจะจะยาว แล้วบางทีอยู่ตรงนี้ก็แผลอยู่ประมาณสี่เซน แต่เราสามารถที่จะพัฒนาขนาดของแผลให้มันเล็กลงไปจนถึงประมาณไม่เกินสองเซนได้ เทคนิค เอฟ อาร์ ที คือ หนึ่ง แผลสั้น สอง คือเลือดออกน้อย
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดออกน้อย ความช้ำ ความชอกช้ำ ความระบมมันจะน้อย แล้วคนไข้จะเจ็บน้อย เจ็บน้อยของหมอคือไม่เกินสามวัน
ครับ
คนไข้จะรู้สึกว่าเดินเหินได้ปกติ ปกติการเสริมพวกนี้มันต้องมีการเซาะเข้าไปไงพี่ก้อง
เออ
เซาะเพื่อเปิดช่อง แล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปใช่ไหม
ครับ ครับ
การเซาะสมัยก่อนจะเป็นการเซาะแบบรุนแรง
ครับ
การใช้เครื่องมือคว้าน คว้านแบบรุนแรง
ครับ
อยู่เนี่ยเราเป็นการใช้เลเซอร์เปิด เปิดเนื้อเยื่อเข้าไปทีละชั้น เหมือนค่อยๆใช้มีดแล่ปลาซูชิบางๆทีละชั้น
<laughs> ปราณีต
อ่าบานี่แล้วก็ให้เลือดมันออกน้อยที่สุด
เออเออ อันนี้ไม่ใช่เทคโนโลยีเดียว
อืม
มี โฟร์ เค
โฟร์ เค ก็คือทีวี โฟร์ เค หน่อยพี่ก้องอะไรที่เป็นจอมอนิเตอร์
ครับ
โฟร์ เค ทีนี้การผ่าตัดสองกล้องเนี่ย หมอจะพูดถึงการดึงหน้าละ
อืม
การดึงหน้าสมัยก่อนคือการแผลใหญ่ๆ กรีดเยอะๆ แล้วดึงด้วยมือ
โอ้น่ากลัวเลยอะ
นะ แล้วก็ถลกขึ้นมา
โอ้โฮ
มันก็เห็นเส้นเลือดเห็นอะไรเต็มไปหมดนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยแผลเราเล็กลง
ครับครับ
แผลเล็กแล้วผ่ายังไง เราก็ต้องมีอุปกรณ์ใช้กล้องเล็กๆ เหมือนนิ้วเท่านี้
ครับ
แล้วก็สอดเข้าไปบริเวณหน้าผากคนไข้
ครับ
แล้วก็มันก็จะถ่ายเอารูปภาพข้างในของของใบหน้าคนไข้ขึ้นมาฉายบนจอ โฟร์ เค ชุดกล้องของเราหมอคิดว่าน่าจะเป็นชุดกล้องที่ทันสมัยที่สุดในในโรงพยาบาลสเกลเดียวกัน เพราะว่าเป็นกล้องที่ชัดมาก
ครับ
ชัดจนระดับที่ว่าเห็นพวกเนื้อเยื่อเส้นประสาทต่างๆ เห็นได้ชัดเจน ซึ่งการเห็นภาพชัดเจนมันสำคัญมากในการผ่าตัด มันทำให้เกิดประโยชน์คนไข้ เพราะว่าคนไข้ ลดความเสี่ยงที่จะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทได้ได้ได้มากขึ้นนะครับปลอดภัยมากกว่าเดิม
ครับ จะทำให้ระบมน้อยลงไหม
แน่นอน การส่องกล้องคือการหลบเส้นเลือดเส้นประสาทได้ดี ที่สำคัญคือแผลเล็ก
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้มันช่วยทำให้ความมั่นใจมันเกิดขึ้น
ครับ
ชีวิตเราความปลอดภัยหรือว่าอะไรบางอย่างกับพวกเรายังไง ในฐานะที่บอกว่าเทรนด์เนี้ยใน
ใช่
wellness anti aging มันบอกว่าเติบโตทั่วโลกไงคุณหมอ
หมอว่าทุกวันนี้เราอยู่ในยุคโซเชียล ทุกคนโชว์ broadcast ตัวเองหมดเลย
ครับ
หน้าตัวเองอ่ะ คือสังเกตว่าถ้าใครที่ที่ไม่ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือคิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีอ่ะเขาจะไม่ค่อยกล้าที่จะออกไปทำอะไรแบบนั้นโอกาสเขาจะน้อย
ครับ
ใครที่หน้าตาดีเขากล้าที่จะแสดงความสามารถเขาได้มากขึ้น เขาก็สามารถที่จะได้รับโอกาสที่ดีๆมากขึ้น
ครับ
ทุกคนต้องการที่จะดูดี เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้คนกล้าที่จะศัลยกรรมมากขึ้น เพราะว่ามันมีความจำเป็นในการที่ทำให้ชีวิตเขามันเปลี่ยน
อืม
หมอเห็นหลายๆคนที่ทำศัลยกรรมแล้วเปลี่ยนไปอีกคนนึงสวยขึ้นแล้วเขาชีวิตเขาก็เปลี่ยนจริงๆ จากก่อนทำที่ดูเป็นคนที่ไม่มั่นใจไม่กล้าสู้หน้าคน พอหลังทำก็บางคนกลายเป็นหัวหน้าก็มี
อืม
เพราะว่ากล้าที่จะไปเผชิญหน้าคนอื่น กล้าจะสู้หน้าคนอื่น
ครับ
มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมากับเรื่องของหน้าตา
ครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับ จากคุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลศัลยกรรมที่ใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุด
ของกรุงเทพและประเทศไทยของเรานะครับ ก็อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่านี่เป็นความมั่นใจเป็นความเชื่อของแต่ละคนแต่ไอ้ความเชื่อเนี้ยมันถูกพิสูจน์แล้ว
ใช่ อ่า
เวลาเรามั่นใจเนี่ยเราก็สามารถทำสิ่งต่างๆ ที่แต่ก่อนเราไม่เคยทำได้ และยิ่งเรามั่นใจโอกาสชีวิตเราก็จะสามารถเปิดขึ้นได้ ก็ถ้าอยากที่จะมาเติมความมั่นใจ และมีความปลอดภัยในระดับโรงพยาบาลก็ IDL Hospital
Hospital
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับยินดีครับพี่ก้องครับ